สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรามีโอกาสได้ผ่อนพักตระหนักรู้นะ แล้วก็มีความสุขอีกหนึ่งวันนะคะ คงมีเรื่องราวดีๆนะวันนี้ที่จะนำมาถ่ายทอดให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้รับฟังกันนะ วันนี้เรามาดูนะคะ แล้วก็ฟังเรื่องราวที่สนุกๆและเป็นประโยชน์สูงสุดดีกว่านะ ทักษะที่ผู้ใหญ่นะควรจะสอนเด็กนะ เรามาเรียนรู้นะคะเก้าทักษะที่สำคัญนะที่วันนี้ผู้ใหญ่อย่างเรานะจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดนะคะ เป็นศิลปะของการเรียนรู้นะคะ เพื่อส่งต่อนะ ความรู้เหล่านี้ให้กับเด็กๆ แล้วก็ลูกๆหลานๆของเราในอนาคตนะคะ เรามาดูทักษะข้อที่หนึ่งดีกว่านะ การถามคำถามนะ สิ่งที่เรานะคะต้องการมอบให้กับเด็กๆในฐานะที่เราผ่านการเรียนรู้มาก่อนนะ คือการที่พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สอนทุกอย่างให้กับตัวเองได้นะเพราะพวกเขาสามารถทำได้แล้วเราก็ไม่ต้องสอนทุกๆอย่างให้พวกเขาอีกต่อไปนะ ไม่ว่าพวกเขาจะอยากเรียนอะไรในอนาคตนะคะ พวกเขาก็จะทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะ อันนี้เป็นทักษะแรกๆนะสำหรับ การถามคำถามนะ ก้าวแรกแห่งการเรียนรู้ที่จะสอนตัวเอง คือการเรียนรู้ที่จะถามคำถาม โชคดีที่เด็กมักจะทำสิ่งนี้โดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้กำลังใจพวกเขานะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่จะทำนะ สิ่งนี้คือการเป็นต้นแบบให้กับพวกเขาด้วยนะ เมื่อคุณและลูกๆของคุณพบกับอะไรใหม่ๆนะ จงถามคำถามและค้นหาคำตอบที่เป็นไปได้กับลูกๆของคุณ หรือเมื่อไหร่ที่พวกเขาถามคำถามนะคะ จงให้รางวัลนะกับเขาแทนที่เราจะลงโทษแล้วก็บอกว่าเฮ้ยลูกนะทำไมจะต้องมาถามคำถามแบบนี้กับแม่ด้วยนะคะ ดังนั้นการช่วยกันที่จะ หาคำถามนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ ที่ผู้ใหญ่อย่างเราในวันนี้นะคะ ควรจะเริ่มต้นค่ะ ที่จะสอนนะลูกๆของเรานะ ข้อต่อมาเลยนะคะ การแก้ปัญหาเนี่ยเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลย ถ้าเด็กๆสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ พวกเขาก็สามารถทำงานอะไรก็ได้นะ งานใหม่ๆอาจเป็นเรื่องน่ากลัวนะคะสำหรับเราทุกคน แต่มันก็เป็นแค่อีกปัญหานึงที่เราต้องแก้นะ ทักษะใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ความต้องการใหม่ๆนะ ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาธรรมดามาธรรมดาเท่านั้นนะ ที่เราต้องแก้ไขได้นะคะ เราอาจจะต้องช่วยกันฝึกฝนนะในการสอนให้เด็กๆเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการเป็นต้นแบบ ในการแก้ปัญหาง่ายๆ และปล่อยให้พวกเขาแก้ปัญหาเล็กๆนะคะ ด้วยตัวเองนะ อย่าแก้ปัญหาให้พวกเขา แต่ปล่อยให้พวกเขาจัดการกับปัญหาต่างๆ ด้วยวิธีที่หลากหลายนะคะ ในท้ายที่สุดเด็กๆจะพัฒนาความมั่นใจค่ะ ในความสามารถในการแก้ปัญหาของพวกเขา ถึงแม้จะไม่สามารถแก้ไข ได้ก็ตามทีนะแต่พวกเขาก็มีโอกาสได้ฝึกแล้วนะที่จะรู้จักในการรับรู้ถึงการแก้ไขปัญหานะ ข้อต่อมาเลยนะการรับมือกับหน้าที่ของตนเองนะเด็กวันนี้ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะ ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่นะเราต้องพบเจอกับหน้าที่มากมายนะคะ ทั้งเล็กและก็ใหญ่ด้วยนะ และไม่ว่าจะในการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวนะคะจงสร้างหน้าที่ให้กับเด็กๆสอนให้พวกเขารู้ว่าเราต้องทำอย่างไรนะ ด้วยการปล่อยให้พวกเขาทำงานนะร่วมกับคุณนะหลังจากนั้นจึงมอบหน้าที่ที่มากขึ้นให้กับพวกเขา เมื่อพวกเขามีความมั่นใจมากพอนะให้พวกเขาสร้างหน้าที่ให้กับตัวเองให้นานนะ จากนั้นนะพวกเขาก็จะเรียนรู้นะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ และก็จะตื่นเต้นกับสิ่งที่พวกเขาทำด้วย ข้อนี้อาจจะต้องช่วยกันบ่มเพาะนะตั้งแต่วันนี้เลยนะ ข้อต่อมาคือการค้นหาความต้องการนะคะ สิ่งที่ขับเคลื่อนเราอาจไม่ใช่เป้าหมายนะไม่ใช่การฝึกฝน ไม่ใช่แรงจูงใจจากภายนอกนะไม่ใช่รางวัลนะแต่เป็นความต้องการเมื่อเราตื่นเต้นนะคะจนหยุดคิดถึงสิ่งนั้นไม่ได้เราก็จะพุ่งเข้าสู่การผูกมัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันด้วย ปล่อยให้เด็กๆค้นหาความต้องการของพวกเขาสิ่งสำคัญคือการให้พวกเขาได้ลองอะไรหลายๆอย่างนะ แล้วหาสิ่งที่ทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากที่สุด ช่วยให้พวกเขามีความสุขนะกับสิ่งนั้น อย่าห้ามความสนใจของพวกเขานะแต่สนับสนุนพวกเขาแทนและที่สำคัญ อย่าพลากความสนุกไปจากพวกเขาเด็ดขาดนะ เด็กๆกับความสนุกนะมักเป็นสิ่งที่คู่กันนะ และพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหลีกเล้นกันไปได้ง่ายๆด้วยนะและพวกเราทุกคนอาจจะต้องดูเขาอย่างห่างๆนะด้วยหัวใจที่รักด้วยนะ ข้อต่อมาเลยการเป็นตัวของตัวเองนะคะค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะ เด็กๆควรถูกสอนนะคะให้เพิ่มความมั่นใจในตนเองทีละเล็กทีละน้อย ด้วยการสนับสนุนให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆนะคะด้วยตนเอง สอนวิธีให้กับพวกเขาแสดงตัวอย่าง ให้พวกเขาดู ช่วยพวกเขานะให้น้อยลงแล้วให้พวกเขาสร้างความคิดนะ เริ่มต้นจากการสร้างความผิดพลาดด้วยตัวเองมอบความมั่นใจนะคะในตัวเอง ให้กับพวกเขาด้วยการปล่อยให้พวกเขาได้พบกับความสำเร็จบ้างและปล่อยให้พวกเขาแก้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อพวกเขาเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเองนะพวกเขาก็จะเรียนรู้ว่าพวกเขาไม่ต้องการครูนะพ่อแม่หรือเจ้านายนะเพื่อสั่งงานพวกเขาเพราะพวกเขาสามารถจัดการมันด้วยตนเองเป็นอิสระและก็เลือกทางที่พวกเขาต้องการได้ด้วยตนเองด้วย สิ่งสิ่งนี้ท้ายที่สุดนะ ทุกคนก็ ต้องพึ่งพาตัวเองได้ในยามยากนะคะข้อต่อมาเลยคือการมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเราเองนะคะ มีพ่อแม่มากมายนะคะที่ประคบประหงมลูกๆนะ จับพวกเขาขึ้นหิ้งนะทำให้พวกเขาอยู่กับนะช่วงเวลาแห่งความสุขนะแต่เมื่อเด็กๆโตขึ้นพวกเขาจะไม่รู้วิธีที่จะมีความสุขด้วยตัวเอง และจะพุ่งเข้าหาเพื่อนหรือคนรักนะคะหรือหาความสุขจากภายนอกเช่นการช้อปปิ้งนะคะอาหารต่างๆหรือแม้แต่วิดีโอเกมหรืออินเทอร์เน็ตนะ แต่ถ้าพวกเขาเรียนรู้ตั้งแต่เล็กๆว่าเขาเนี่ยนะสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ด้วยการเล่นการอ่านและการจินตนาการ การปล่อยให้เด็กๆนะคะได้ใช้เวลาเพียงลำพัง ตั้งแต่เล็กๆและในช่วงเวลาส่วนตัวกับพวกเขาบ้างเขาจะเรียนรู้ที่จะมีความสุข ด้วยหัวใจของพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาการรู้สึกเห็นอกเห็นใจนะคะนี่คือหนึ่งในทักษะที่จำเป็นที่สุดนะคะ ที่ต้องเรียนรู้เพราะเราจำเป็นต้องมีสิ่งนี้เพื่อให้ชีวิตนะคะร่วมกับคนอื่นๆ เพื่อห่วงใยคนอื่นก่อนตัวเองเพื่อมีความสุข ที่ได้ทำให้คนอื่นมีความสุขการเป็นแบบอย่างของความเห็นอกเห็นใจนะคือกุญแจหลัก จงรู้สึกเห็นอกเห็นใจลูกๆตลอดเวลา และสำหรับคนอื่นแสดงให้พวกเขาเห็นถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนะ การถามพวกเขาว่า คนอื่นจะรู้สึกอย่างไร และคิดดังๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นอาจรู้สึก แสดงให้เห็นถึงทุกๆความเป็นไปได้นะที่จะลบความทุกข์นะออกจากคนอื่น เมื่อเราสามารถทำได้วิธีทำให้คนอื่นมีความสุขจากความเมตตาเล็กๆน้อยๆ และวิธีนี้นะสิ่งเหล่านี้นะเราก็จะได้รับความสุขนะที่จะส่งกลับมาให้เรานะ และหัวใจของเราก็จะชุ่มฉ่ำทันทีนะถ้าเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ข้อต่อมานะการยอมรับผู้อื่นนะคะบ่อยครั้งที่เราเติบโตมาด้วยสภาพแวดล้อมนะคะเดิมๆนะ ที่มีผู้คนเหมือนเราอยู่ร่วมกันนะคะและเมื่อเราต้องเผชิญกับคนที่แตกต่างนะมันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ตกใจและหวาดกลัวนะคะสอนให้ลูกๆของเรารู้จักคนทุกๆประเภท นะทั้งความแตกต่างทางเชื้อชาติด้วยนะความแตกต่างทางเพศความแตกต่างทางเงื่อนไขของอารมณ์นะคะสอนให้พวกเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะที่แตกต่าง และความแตกต่างนั้นคือสิ่งที่เราควรชื่นชม เพราะความหลากหลายคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของทุกๆชีวิตมันงดงามนะ การยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นนะโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์จะทำให้เราเห็นว่าโลกใบนี้มันสวยงามและเราต้องยอมรับสิ่งสิ่งนี้ให้ได้ด้วยนะ ข้อสุดท้ายข้อต่อมาเลยนะคะ การรับมือกับความเปลี่ยนแปลง เด็กๆต้องเติบโตขึ้นและโลกของเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะการฝึกยอมรับในความเปลี่ยนแปลงการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและการเดินทางไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงนะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบนะเพราะมันจะช่วยให้เราชนะคนอื่นๆได้โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ยอมรับและหวาดกลัวการเปลี่ยนแปลงการสร้างรูปแบบของทักษะนะคะที่ให้กับเด็กๆนะในทุกสถานการณ์คือสิ่งสำคัญแสดงให้พวกเขาเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกตินะคะที่พวกเขาสามารถปรับตัว และต้อนรับโอกาสใหม่ๆนะที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนนะชีวิตคือการผจญภัยและสิ่งต่างๆนะที่ผิดพลาดได้เสมอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความตื่นเต้นในชีวิตนะ เราไม่สามารถสร้างข้อมูลให้เด็กๆเรียนรู้ หรือเตรียมงานให้พวกเขาทำได้ และเราก็ไม่รู้ว่านะคะ อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต และเราสามารถสอนให้พวกเขาปรับตัวเข้ากับทุกๆสิ่งนะคะ เรียนรู้จากทุกๆสิ่ง แก้ปัญหาทุกๆปัญหา และก็ขอบคุณพวกเขาในอนาคตด้วย สำหรับนะคะ หัวข้อวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ทรงพลังมากๆที่ สิ่งที่เรา อาจจะยังไม่เคยได้สอนเด็กๆของเรา แล้วก็บางที่สถานที่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้สอนพวกเขาด้วย ก็ขอบคุณองค์ความรู้นะคะ ที่ได้รับการถ่ายทอดมาวันนี้ก็เป็นคลิปเสียงนะคะ บอสแคสง่ายๆนะ ที่จะทำให้เราเห็นอาการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ความเติบโตนะคะ ของทุกชีวิตและจิตใจ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งนะ ที่เราจะมีโอกาสได้เตรียมความพร้อมนะคะ ถึงการมีความสุขได้ด้วยตนเอง แล้วก็การรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เริ่มต้นได้เสมอค่ะ ที่หัวใจและก็ตัวเรา ขอให้วันนี้เป็นวันเวลาที่งดงามนะคะ ที่เรามีโอกาสได้ใช้เวลาได้อยู่กับคนที่เรารัก มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ด้วยรักจากหัวใจนะคะ ครูปุ้ยแม่ครูน้อยค่ะ ในห้องเรียน The Angel Spiritual Online ค่ะ